โอ้แล้วมันคืออะไรล่ะเนี่ย และหนูอยากกินป๊อปคอร์น อ๋อย่าเข้าใจแล้วล่ะหลานรักมันเป็นเรื่องง่ายมากตอนนี้ย่าจะต้มข้าวโพดมันจะออกมาเป็นป๊อปคอร์นชิ้นใหญ่ อะไรอะทำไมต้องต้มด้วยล่ะ เรามีเมล็ดข้าวโพดอยู่ด้วยเราก็แค่เทมันลงไปในจานแล้วก็เอาไปอุ่นมันเลยด้วยไดร์เป่าผมไงล่ะ อันนี้เลย เอ้ยระวังย่าด้วย เจอตัวการแล้ว เธอเกือบทำแว่นตาของย่าแตกนะเอามานี่เลย อย่าคิดว่าย่ามีบางอย่างแต่อยู่ในหูด้วยล่ะ โอ้ขอโทษให้คุณย่าแล้วทำไงต่อดีนะตอนนี้โอ้จริงด้วย ฉันจะทำป๊อปคอร์นในเครื่องทำวาฟเฟิล เทเมล็ดข้าวโพดลงไปเลย แล้วก็เติมนูเทลล่าลงไปด้วย น้องสาวต้องดีใจแน่ๆ ฉันเก็บเมล็ดข้าวโพดเพื่องานนี้โดยเฉพาะเลยเพราะงั้นเอามาใช้กันเลยดีกว่า ป๊อปคอร์นของเชฟต้องดีกว่าของทุกคน เติมลงไปด้วยสกิทเทิล และก็มาร์ชเมลโล่หวานๆแบบนี้ เป็นการผสมผสานที่ลงตัวของรสชาติแล้วก็ห่อด้วยกระดาษฟอยล์แล้วก็มาทำให้สุกกันเลย ด้วยที่เผา เรียนรู้วิธีทำอาหารมานะพวกเธอ วิเศษมาก เราสามารถเปิดผลงานชิ้นเอกของเราได้แล้วล่ะมาดูกันเลย โอ้ว้าวสวยงามมากเลยน้ำลายไหลแล้วนั่นเนี่ย กลิ่นหอมจังเลยนี่แหละที่เราต้องการ ใส่ป๊อปคอร์นลงไปในถังสำหรับเด็กน้อยกันเลย ลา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 โอ้ยข้าวโพดพร้อมแล้วล่ะ เราจะเอามันออกมาเลยเยี่ยมมาก จัดลงบนจานแล้วก็ ทาด้วยเนยด้วย โอ้โหแบบนี้แหละน่ากินมาก กลิ่นหอมๆได้กลิ่นกันไหม เออแต่มันกลิ่นอะไรกันเนี่ย ย่าไม่เข้าใจเลย โอ้ยไม่นะหายนะชัดๆเลยหลานย่าหลานเลิกเล่นโทรศัพท์ก่อนสิ อะไรนะฮะโอ้ยคุณย่า โอ้ไม่จริงวัฟเฟิลของฉันทุกอย่างไหม้หมดเลยหรือไง จริงๆด้วย เหม็นมากเลยทำยังไงดีโอ้ยให้ตายเถอะ ทุกอย่างพร้อมแล้วหลานรักกินให้อร่อยเลยเออใช่ โอ้ว้าวโอ้แต่ก้อนถ่านนี่คืออะไรเนี่ยมันกินได้จริงๆเหรอ ไม่กินไม่ได้อะ โอ้เอาละแล้วนี่คืออะไรข้าวโพดงั้นเหรอแล้วป๊อปคอร์นอยู่ที่ไหนอะงั้นก็ได้มาลองกัน ไม่ใช่สิ่งที่หนูต้องการเลยอะ โอ้ถังนี้ดูเจ๋งมากเลย แถมมีที่คีบมาด้วยเพื่อความสะดวก นั่นมาร์ชเมลโล่งั้นเหรอ โอ้ว้าว โอ้อะไรกันเนี่ย อร่อยจังเลย ขอบคุณค่ะเชฟ เชฟชนะ หนูชอบป๊อปคอร์นของเชฟมากที่สุด โอ้ น่ารักมากเลย ดีใจที่เธอชอบนะ โอ้ อย่าแตะต้องมันนะสำหรับหนูน้อยเท่านั้น และตอนนี้ทำเค้กป๊อปให้หน่อยนะคะ มันคืออะไรเนี่ย โอ้งั้นอยากจะพยายาม โอ้ เธอแบบนี้แหละ บอนไซ เยอะรับไปเลย โอ้ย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  โอ้ดูเหมือนว่าจะได้แล้วโอริโอแหลกแล้วล่ะ ตอนนี้ก็เพิ่มนูเทลล่าที่ฉันชอบ เยอะๆเลย แบบนี้แหละ จากนั้นก็ผสมให้เข้ากัน มันออกมาเป็นลูกบอลที่ยอดเยี่ยมเลยล่ะ แบบนี้เลยเห็นไหมล่ะ วูล์ฟเวอรีนออกปฏิบัติการแล้ว ระวังด้วย ดูเหมือนทุกอย่างจะพร้อมแล้วล่ะ เหลือแค่ต้องราดน้ำเชื่อมรสสตรอเบอรี่ลงไป ราดลงไปเลย เค้กป๊อปของฉันจะหวานขึ้นด้วย และก็อร่อยขึ้นด้วย แต่ว่าเราสามารถตกแต่งด้วย sprinkle หลากสีได้อีกด้วยนะ โอ้ อีก แบบนี้แหละ เสร็จแล้วล่ะแทนแทน โอ้ว้าว เธอเป็นผู้ชายที่น่ารักจริงๆ ย่าจะลงมือแล้วล่ะ เทแป้งลงไป เทนมสดลงไปด้วย แล้วก็ตอกไข่2 ฟอง ตอนนี้ก็ตีให้เข้ากันเลย และมันจะออกมาเป็นแป้งโด เอาล่ะ งั้นก็มาตรวจสอบกันหน่อย โอ้ใช่แล้ว ย่าชอบนะ ตอนนี้เราก็เทแป้งลงไปในแม่พิมพ์กันได้เลย แล้วก็เอาไปอบในเตาอบได้ แบบนี้แหละ งั้นย่าไปก่อนนะ ในกรณีแบบนี้เชฟจะทำเค้กช็อกโกแลตเสมอล่ะ เราต้องหักช็อกโกแลตลงไป แล้วก็ปั่นให้เป็นช็อกโกแลตชิพ ในนี้เลย เยี่ยมมาก เปิดเครื่องแล้วใช้แรงปั่นสูงสุดเลย เยี่ยมจริงๆ ตอนนี้ก็เติมนมข้น แล้วก็ใช้มือคลึงด้วย ทำเป็นลูกกลมๆเลย เรื่องแบบนี้ไว้ใจใครไม่ได้นอกจากตัวฉันเอง ฉันสามารถทำรูปทรงกลมที่สมบูรณ์แบบได้ จากนั้นก็วางไว้บนเขียง แบบนี้แหละถุงมือไม่ต้องใช้อีกแล้ว ตอนนี้ได้เวลาตกแต่งแล้วล่ะ โอ้ มันน่าตื่นเต้นมากเลย เลือกอะไรดีนะ สีเหลืองแล้วกัน ตอนนี้ฉันจะละลายมันในน้ำร้อน ใช่แล้วใช้ได้แล้วล่ะ จากนั้นก็เอาเค้กป๊อปมาจุ่มให้ทั่ว โอ้ใช่ perfect มากเลย ตอนนี้ก็เสียบหูแล้วก็วาดปิกาจูด้วย voila ลูกบอลของย่าก็พร้อมแล้วล่ะ เค้กสดใหม่จากเตาหอมจริงๆ โอ้ตกแต่งด้วยวิปครีมด้วยนะ จากนั้นก็มัชเมลโล่ แต่ก่อนอื่นย่าจะตัดมันแบบนี้และทำเป็นกลีบดอกไม้นะ ใส่ลงไปเลยเห็นไหม เหมือนมาก แล้วก็ใส่เบอร์รี่ไว้ตรงกลางด้วย สวยจังเลยล่ะ ใช่ เป็นต้นกระถางไม้ที่ดีมากเลย แต่ไม่เสียดายเพื่อนหลานรักของย่า เอ้ย แล้วมาอยู่บนหัวได้ไงเนี่ย คุณย่า กิ่งไม้สีเขียวน่าจะใช้ได้แล้วล่ะ โอ้ ไม่ได้ตั้งใจนะ ช่างเถอะ สิ่งสำคัญคือดอกไม้พร้อมแล้วล่ะ เหลือแค่ปลูกในกระถางแบบนี้ ฉันจะทำอะไรสนุกๆให้หนูน้อยพอใจ เธอจะชอบมันแน่ๆ เป็นไงล่ะ โอ้ว้าว เราพร้อมแล้วล่ะ น่าสนใจทั้งนั้นเลย เริ่มจากไหนดีนะ อันนี้เหมือนเค้กป๊อปที่หนูวาดมากที่สุดเลยล่ะ มาลองกัน อ๋อ หนูชอบมันนะ ขอบคุณนะพี่ชาย ดอกไม้นี่น่ารักจังเลยอ่ะ คุณย่าเก่งที่สุดเลย หอมมากด้วย แล้วรสชาติเป็นยังไงนะ อร่อยมากเลย เป็นกลีบดอกไม้ที่อร่อยมาก เอาแล้วเค้กป๊อปอยู่ไหนอะ โอ้แปลกจังเลย โอ้การ์ตูนโลกโปรดของหนู น่ารักจัง เจ๋งมากๆ นี่คือปิกาจูหนูชอบ บราโวเชฟ มันนี่เลย รสชาติไม่เลวนะ เราจะเลือกอะไรดีล่ะ ของคุณย่าหรือเชฟดีนะ เธอคิดว่าไง เธอยังลังเลอยู่เหรอ แน่นอนปิกาจูเก่งกว่าอยู่แล้ว แล้วดอกไม้ล่ะย่าพยายามเต็มที่เลยนะ ใช่แล้วคุณย่าชนะ โอ้ ขอบคุณจะหลานรักของย่า ครั้งนี้เราต้องทำอะไรกันนะ หนูอยากกินเราแบบนี้ โอ้ย่ามองไม่เห็นอ๋อเข้าใจแล้วล่ะ งั้นย่าจะทำแป้งก่อน เอ๊ะ แป้งหมดแล้วกันเหรอ โอ้ย นี่มันอะไรกันเนี่ย ไม่จริงนะ มองไม่เห็นอะไรเลย จิว โอ้ยจามซะแล้วล่ะ โอ้แต่ช่างเถอะ มาทำแป้งกันต่อดีกว่า งั้นก็ใส่นมได้ แล้วก็ใส่ไข่ด้วย และที่ตีช่วยย่าได้เสมอเลย เยี่ยมมาก จากนั้นก็เทลงในกระทะแล้วก็ทอดได้แล้วล่ะ แล้วก็รอให้มันสุก และต้องพลิกมันมาได้เวลาด้วยนะ ใช่แล้ว มันออกมาเป็นแผ่นแป้งแล้วล่ะ หอมจังเลยล่ะ ตอนนี้ย่าจะใส่ใบผักกาดหอมมะเขือเทศแตงกวาแล้วก็หั่นชิ้นๆเลย ใส่บรอกโคลีด้วยนะ ตอนนี้ก็ห่อกันเลย เอ้ย เกิดอะไรขึ้นเนี่ย ฟังย่าสิ อะไรกันเนี่ย โอ้ ย่าเข้าใจแล้วล่ะ ย่ามีพริกหยวกอยู่ ย่าจะหั่นเป็นวงแล้วก็เอามาครอบแป้งไว้อย่างนี้เลย ทำได้ดีมากสวยด้วย เนื้องั้นเหรอ เอ้ย น่าขยะแขยงอะ โอ้ย แล้วฉันก็ไม่ชอบกินผักด้วยอะ ทำยังไงดีเนี่ย โอ้ ฉันรู้แล้ว ฉันมีหมากฝรั่งฮับบ้าบับบ้าอยู่ในกระเป๋าด้วย ฉันจะเอามันออกมารีดเป็นแผ่นแป้ง แบบนี้แหละคอยดูนะ มันออกมาสวยมากเลย แล้วก็อร่อยด้วย แบบนี้แหละเป็นไงล่ะ ตอนนี้ไม้นวดแป้งไม่ต้องใช้แล้ว แล้วก็ต้องใช้ทวิกซ์แล้วก็มาร์ชเมลโล่แทน แล้วก็โรยด้วยขนมหวานสุดยอดมากมาย เห็นไหมล่ะห่อได้แล้ว โอ้ ฉันเกือบลืมเนี่ย ใส่วิปครีมด้วย จะขาดได้ยังไงล่ะ ยิ่งเยอะเท่าไหร่ก็ยิ่งดี หั่นเนื้อบางๆ แล้วก็เอามาทอดในกระทะได้แล้ว วิธีนี้ดีที่สุดในการจุดไฟ เห็นไหมล่ะ ใส่น้ำมันลงไป แล้วก็มาจุดไฟกันเลย เห็นไหมล่ะ วิธีนี้ดีกว่าเยอะ แล้วก็เร็วกว่าเยอะเลย บอกแล้ว โอ้ย ดับไฟแล้ว อย่ากลัว ไม่ต้องกลัวนะคะคุณย่า เชฟควบคุมทุกอย่างไว้แล้วล่ะ เอาล่ะ เนื้อใกล้จะพร้อมแล้ว ได้เวลาจัดวาง แล้วมีส่วนผสมทุกอย่างแล้ว ใส่ซอสมะเขือเทศด้วยนะ แล้วก็เสิร์ฟได้แล้ว สมบูรณ์แบบ โอ้ว้าวเร็วจังเลย หนูน้อย พร้อมเสิร์ฟแล้วจ้า เอาล่ะ มานับกันใครจะเป็นคนแรก โอ้คุณย่า โอ้รูน่ารักจังเลย มาลองกันกลิ่นก็หอมดีนะ อ๋อ หนูไม่ชอบกินผักอะหนูไม่อยากกินมันน่ะ งั้นมาดูโรของเชฟกันดีกว่า กลิ่นก็หอมดีนะ แล้วก็มีผักอีกแล้วอะไม่ต่างกันเลย โอ้ผักอีกแล้วอะเยอะมากๆเลย โอ้โห ความหวังทั้งหมดอยู่ที่พี่ชายแล้ว มันดูสวยกว่าของคนอื่นเยอะเลยเธอเห็นนี่มะ มีช็อกโกแลตด้วยว้าว นี่มันอร่อยเกินบรรยายเลย หนูรู้แล้วใครชนะพี่ชายของหนูนี่เอง อะไรฉันเหรอยันชนะเย้ ฉันอยากกิน เจลลี่ ทำให้กินหน่อยนะทุกคน ได้แน่นอน ได้ฉันรู้ว่าต้องทำยังไง แล้วจะทำเจลลี่ยังไงงั้นเหรอโอ้ฉันมีแฟนตาฉันจะเปิดฝา เปิดยากจังเลยอะ ขวดใหญ่มากแล้วเปิดไม่ได้ด้วยหรือทำอย่างนี้ล่ะ อ๋อไม่ได้อะโอ้ทำยังไงล่ะเนี่ยโอ้ช่วยถือหน่อยได้ไหม แบบนี้แหละ อีกนิดเดียวโอ๊ย หกเกือบหมดแล้วเอามาก่อนนะแต่ก็ขอบคุณนะ มาลองกัน อย่าดื่มเยอะเกินไปนะเอมม่า แฟนต้าสีสวยมาก แต่เราต้องการเจลลี่เพราะงั้นก็เพิ่มน้ำผึ้งกันเลย หอมจังเลยและแน่นอนต้องลองด้วย ยำยำยำอร่อยจังหวานมากฉันจะกินอีก เทใส่ขวดด้วยสิ อ๋อจริงด้วยฉันเกือบลืมไปเลยเจลลี่ขออีกนิดนึงนะเธอนี่ชอบกินหวานจริงๆเลย โอ้ใช่ แต่ว่าพอแล้วล่ะเราต้องทำงานต่อ แบบนี้หล่นออกมาสิหนึ่งหยด ไหลแล้วอีกนิดเดียวอีกนี้แหละหมดแล้วงั้นเหรอเกิดเรื่องนี้ได้ยังไงกันเนี่ยโอ้ฉันมีไอเดียแล้วล่ะต้องไปที่นั่นก่อนเธอจะไปไหน นี่แหละที่ฉันต้องการ ผึ้งตัวน้อยจะเอารังผึ้งมาพร้อมน้ำผึ้งด้วยฉันต้องการมันโอ้ โอ้ไม่นะโอ้ไม่ทำไมเธอถึงโมโหขนาดนี้ล่ะฉันต้องออกไปแล้วล่ะ อ๋อ ไม่นะอย่าต่อยฉันฉันก็ต้องการน้ำผึ้ง เฮ้ยเกือบหนีไม่ทันแน่ และตอนนี้ฉันก็มีน้ำผึ้งแท้ๆแล้ว แถมยังมีเยอะมากด้วยอร่อยจังเลย ต้องอย่างนี้สิใส่ลงไป ใส่ลงไปอีกนิดนึง ตอนนี้ก็ปิดฝาได้ และตอนนี้ก็เขย่าด้วยนะ เยี่ยมต่อไปทำอะไรนะ อ๋อใช่แล้วเอาไปแช่ตู้เย็นกันสิ แบบนี้แหละตอนนี้ก็แค่รอ หม้อเข้าที่แล้ว และฉันมีแมงมุมแสนสวย แมลงสาบสุดน่ารัก ก้านกระบองเพชร และขนนก ยาวิเศษเพิ่มความอร่อย และแน่นอนน้ำยาวิเศษด้วย มันจะกลายเป็นเจลลี่สุดยอดเวทมนต์ไปเลย แต่ไม่มีหนวดปลาหมึกได้ยังไงล่ะ มันจะเป็นสำหรับความอร่อยนะ ตอนนี้จะผสมทุกอย่างให้เข้ากัน แล้วก็จะพร้อม เป็นไงล่ะ ดูน่ากินมากเลยเจลลี่อันนี้ ฉันจะใช้ฮับบ้าบับบ้า เพราะมันอร่อยมากเลยล่ะ เป็นหมากฝรั่งยาวๆที่รสชาติอร่อยสุดๆเลย นี่แหละที่ฉันต้องการ ฉันใส่ลงไปเยอะๆในเครื่องปั่นให้เต็มเลย แบบนี้แหละที่เราต้องการ และตอนนี้จะปั่นให้ละเอียด ฉันจะใช้น้ำผึ้งที่ดีที่สุด นี่แหละที่เราต้องการคุณภาพจริงๆ จากนั้นก็ผสมน้ำผึ้งแล้วก็ให้เข้ากัน แบบนี้แหละ และฉันจะได้เจลลี่หมากฝรั่งฮับบ้าบับบ้าแสนอร่อย เธอต้องชอบแน่ๆ โอ้ใช่ ตอนนี้ก็เททุกอย่างลงในขวด จากนั้นก็ทำให้มันแข็งตัวเล็กน้อยด้วยไนโตรเจนเหลว แบบนี้แหละใช่เลยเห็นไหมเจ๋งมากเลยล่ะ เจลลี่ของฉันจะอร่อยที่สุด ดูสวยงามและหลังจากที่กินจะลืมไม่ลงแน่ๆ และแน่นอนกลิตเตอร์เล็กน้อย ประกายของเวทมนต์ เป็นไงล่ะ สวยมากเลย ฉันคิดว่าของฉันพร้อมแล้ว ว้าว เป็นเจลลี่ขวดใหญ่ที่ดูเจ๋งมากเลย ดูสิ เห็นมะ โอ้โห สดใสมากเลยอะ ฉันอยากลองจากสีน้ำเงินก่อน สีสวยจัง โอ้ว้าว ดูสิ ใช่แล้วมันอร่อยมากเลย โอ้แต่นี่คืออะไรอะ ผึ้งงั้นเหรอ โอ้แปลกจัง เรามาลองอีกอันดีกว่า สีชมพูก็ดูน่าอร่อยจังเลย โอ้ยอร่อยมากเลย แถมยังสามารถเป่าลูกโป่งได้อีกด้วย ทั้งสนุกและอร่อย ตอนนี้ฉันก็มีตัวเลือกที่3มันดูไม่น่ากินเท่าไหร่เลยแต่ว่าต้องลองดู ลูกตางั้นเหรอ อร่อยนะ โอ๊ะอะไรกันเนี่ย เกิดอะไรขึ้นกับฉัน ไม่ ฉันไม่อยากดื่มมันแล้ว สีชมพูดีที่สุด ไม่ ฉันเก่งที่สุดเลย ฉันอยากกิน อมยิ้ม ขอสวยๆเลยนะ ฮ่าฉันรู้ว่าต้องทำยังไง ฉันจะใช้ตุ๊กตา หรือพูดให้ถูกใช้แค่ส่วนเดียวเท่านั้น จะถอดมือมันออก แล้วก็ใช้หม้อ และอุ่นเตาให้ร้อน ใส่น้ำตาล น้ำ คนทุกอย่างให้เข้ากัน และฉันทำขนมที่อร่อยที่สุด แน่นอนเพิ่มสีดำลงไปด้วย มันจำเป็นมากสำหรับขนมที่สวยงามนะ มันจะออกมาเป็นอมยิ้มที่ยอดเยี่ยมแน่นอน จากนั้นเทส่วนผสมที่ละลายแล้วลงในแก้ว และตอนนี้ใส่แขนลงไป และจากนั้นก็ รอ แล้วก็ดึงมือออกมา ดูสิที่เราต้องการ มันเหมือนเสื้อแขนลาตีเลยล่ะ แล้วจะทำยังไงดีนะ โอ้ช้อน พอดีเลย โรยด้วยน้ำตาล และจากนั้นก็เผาเลยกว่า มันเร็วขึ้นกว่าเยอะเลย ฉันจะลองดู น้ำตาลไหม้พอดีมากเลย โอ้ อะไรกันเนี่ย ร้อนเกินไปแล้ว มาลองกันดีกว่า โอ้ย ลิ้นของฉันร้อนจัง ลองให้มันเย็นกว่านี้สิ ก็ได้ แล้วตู้เย็นอยู่ไหนนะ เอาไว้ในตู้เย็นก่อนดีกว่า แบบนี้ดีขึ้นเยอะเลย โอ้ใช่ฉันใส่น้ำตาลลงไปในน้ำเชื่อมสีแดง เอาเลย สวยงามมาก มันจะออกมาเป็นลูกกวาดแสนอร่อยมากเลย perfect เหลือแค่อีกนิดน้อยคนให้เข้ากัน ตอนนี้ก็ได้ที่แล้วล่ะ นี่คือแท่งของฉัน ฉันจะปั้นมันออกมาแบบยาวๆแบบนี้ คอยดูนะ ใช่ สวยงามมาก เหลือแค่ต้องเพิ่มสีขาว แล้วก็ทำแบบนี้ ดูสิ มันจะเป็นอมยิ้มสองสีแสนสวย ออกมาเป็นเกลียวที่สวยงาม จากนั้นก็ม้วนให้เข้ารูป มันจะออกมาเป็นอมยิ้มแสนสวยมากๆเลย ใช่แล้ว ฉันคือเชฟอัจฉริยะ แล้วอมยิ้มของฉันจะเป็นยังไงนะ ฉันสนใจแล้วว่ามันพร้อมหรือยัง โอ้ โอ้ไม่นะ เอาออกไม่ได้อะ โอ๊ย มันเจ็บมากเลย ฉันต้องเอาไปให้เคท ฉันทำสำเร็จแล้วล่ะ ดูสิ มีอมยิ้มสุดเจ๋งนะ โอ้ว้าว มีให้เลือกเยอะเลย แล้วนี่คืออะไรอะ โอ้ไม่กลิ่นไม่น่ากินเลยอะแน่นอนแล้วก็รสชาติแย่มากด้วย แล้วอันนี้ล่ะ หอมจังเลย แต่มันแปลกๆนะ อร่อยจังเลย ฮะ ทำไมเธอถึงหักแขนตุ๊กตาของฉันไปด้วยอะ นี่มันแย่มากเลยเป็นความคิดที่แย่จริงๆ อ๋อ ส่วนอันนี้ต้องลองแน่นอน น่ารักจังเลยอะ ยำยำยำอันนี้ดีที่สุดเลย เย้ ก็นะ ไม่ต้องสงสัยงานของฉันอยู่แล้วล่ะ เกือบจะเสร็จแล้ว แตงโม ฉันอยากกินแตงโม โอ้เราต้องทำยังไงล่ะเนี่ย หรือว่าตีมันให้แตกล่ะ แล้วถ้าทำแบบนี้ล่ะ กำปั้นก็ไม่ได้งั้นเหรอ ฉันต้องใช้พลังทั้งหมดที่ฉันมี มันไม่ได้ผลนะ ฉันจะใช้เลื่อยไฟฟ้า ฉันรีบจัดการกับมันเดี๋ยวนี้เลย โอ้ยอะไรกัน อย่าโยนขยะใส่ฉันสิ เวนสเดย์ระวังด้วยเฮ้ยฉันเลอะเทอะไปหมดแล้ว ฉันแค่ต้องทำแตงโมให้สวยงามนะให้มันเป็นรูปสมองยังไงล่ะเห็นไหมสวยมากเลยล่ะ เป็นความคิดที่แปลกมากเลยฉันจะทำอย่างอื่นที่ดีกว่านั้น เอาล่ะ ตัดส่วนหัวออก ฉันไม่ต้องการมันแล้วล่ะ และฉันจะใช้เครื่องปั่น และเปลี่ยนข้างในให้เป็นของเหลวทั้งหมด ตอนนี้เราก็เทน้ำที่ส่วนเกินออก มันจะอร่อยอย่างเหลือเชื่อเลยล่ะใช้เจลาตินลงไปด้วย และผสมกับน้ำนิดหน่อย คนให้เข้ากัน และแน่นอนสีย้อมด้วย แล้วก็คันให้เข้ากันอีกรอบหนึ่ง ฉันทำไส้แตงโมหวานๆน่ากินมากเลย แน่นอนมันต้องสวยงามด้วยสีรุ้ง เฮ้ยน่าขยะแขยงมาก ฉันไม่เห็นด้วยกับเธอนะ มาทำกันต่อดีกว่า ก่อนอื่นฉันจะเทเยลลี่สีแดงลงไป ตามด้วยสีส้ม แล้วก็สีเหลืองมันจะออกมาเป็นสีรุ้งเลยล่ะทำเป็นชั้นๆนะ แบบนี้เลยสวยงามมาก แล้วก็ปิดฝาแตงโมได้ แตงโมของฉันสวยงามมากเลยและของเธอล่ะ ฉันจะตีเธอให้แตก โอ๊ย ฉันเจ็บมือไปหมดแล้วอะ ไม่ไหวมันเจ็บมากเลย เราต้องช่วยเธอ และฉันมีสิ่งนี้นะ โอ้ป้องกันมือเรียบร้อยแล้ว ฉันเหมือนลูกแมวเลยอะ เออคงงั้นมั้ง ไม่เห็นต้องทุบแตงโมแรงขนาดนั้นเลยดูนะก๊อกแล้วก็เรียบร้อย แค่นั้นเองเหรอมันง่ายขนาดนั้นเลยขอบคุณนะ ใช่ง่ายมาก งั้นฉันจะใช้ช้อน และฉันจะถือมันให้ได้ก่อน นี่แหละ จานของฉันเสร็จแล้วล่ะ แตงโมของเราพร้อมแล้วกินให้อร่อย จะเริ่มจากอันไหนดีนะ เอาล่ะจะเริ่มจากอันนี้ละกัน แต่กินยังไงล่ะงั้นตักขึ้นมาด้วยช้อน เอาล่ะลองกัน โอ้ก็อร่อยนะรสชาติแตงโมนะ โอ้แล้วนี่คือสมองงั้นเหรอ ฉันรู้สึกไม่ค่อยอยากกินมันเลย แต่ต้องลองดู อร่อยจังรสชาติแตงโมนะ อ๋อแล้วนี่คืออะไรกันเนี่ย ทำไมมันถึงมาเป็นลูกเลยอะฉันจะเปิดมันยังไงล่ะงั้นมาผ่าแตงโมกัน แล้วมาดูว่ามีอะไรข้างใน ว้าว มันน่าสนใจจังเลย แตงโมแสนอร่อยสีรุ้ง ใช่เลยเป็นครั้งแรกที่ฉันเห็นแตงโมที่อร่อยขนาดนี้ใช่แล้วอร่อยจังเลยล่ะ แน่นอนลูกนี้ชนะ เธอพูดอะไรนะ อ๋อ ของเธอก็ไม่เลวนะเธอชนะ ก็ยังชั่ว นี่มันไม่ยุติธรรม ฉันสงสัยจังว่าเป็นอะไร แบบนี้แหละใช่แล้ว ฉันต้องการแซนด์วิช ที่ใหญ่และก็อร่อยสุดๆ รับออเดอร์ ใช่ ฉันทำมันได้ ฉันพร้อมแล้วล่ะ ฉันมีขนมปังและก็มีด ตัดออกมาให้เป็นรูปทรง จากนั้นก็ตามด้วยชีส จะขาดชีสได้ยังไงล่ะ ใช่แล้ว ตัดให้ตามรูปทรงนี่เลย จากนั้นก็ตามด้วยพริก เพิ่มความเผ็ดน้อยเล็กน้อย แต่ว่ายังเผ็ดไม่มากพอ มาเติมซอสพริกตาบาสโกกันดีกว่า โอ้ย ควันออกหูเลย นี่แหละที่ฉันต้องการ ใส่ลงไปเยอะๆ แล้วก็ตามด้วยขนมปังอีกแผ่น แล้วก็ตกแต่งด้วย แล้วเราต้องเอาเผากันอีกสักหน่อย แบบนี้เลย เผาลงไป โอ้ย ไฟน่ากลัวจังเลย เป็นไงล่ะ เธอชอบไหม อ๋อไม่ดีกว่า ตอนนี้ฉันใช้เครื่องทำแซนด์วิช และก็โรยด้วยสปริงเกิลแสนอร่อย และมันจะอร่อยขึ้นด้วยเยลลี่สายรุ้ง ใส่ลงไปเลยเติมความหวานด้วยมัชเมลโล่ และลูกกวาดหลากสีด้วย เรียบร้อย ปิดด้วยขนมปังอีกที โอ้ น่ากินมากเลย ปิดเครื่องเลย โอ้ เกิดอะไรขึ้นเนี่ย ทำไมถึงปิดไม่ได้ ปิดลงไปสิ ปิดลงไป โอ๊ย ร้อนจังเลยอะ มือฉันเนี่ย โอ้ สุกแล้วล่ะ แน่นอนมันร้อน แต่อร่อยมากเลย เรียบร้อยแล้ว กินได้ นี่มันแซนด์วิชสูตรไหนกันเนี่ย ช่างเถอะมาดูระดับมือโปรของฉันดีกว่า ใส่ขนมปังลงไป แล้วก็แฮม แล้วก็ชีสลงไปด้วย แล้วก็ตามด้วยอะไรที่ unique ชีสโต๊สของโปรดของทุกคนไงล่ะ ขยำให้มันละเอียดก่อนนะ จากนั้นก็เอาแซนด์วิชมาคลุกแบบนี้ อ๋อยังไม่พอนะ ต่อไข่ แล้วก็ตีให้เข้ากัน เอาแซนด์วิชมาคลุกอีกทีหนึ่งนะ แบบนี้เลย แบบนี้ให้ทั่ว แล้วก็ได้เวลาทอดแล้วล่ะ เอาน้ำมันมา จากนั้นก็ทอดลงไปกันเลย ทอดจนเป็นสีเหลืองน่ากิน คอยดูนะมันอร่อยมากๆเลย เอาล่ะ ได้เวลาแล้ว ดูสิ น่ากินมากเลย จัดลงจานกันให้อร่อยนะ เลือกเลย เอาล่ะ น่ากินทั้งนั้นเลย งั้นเริ่มจากอันนี้ละกัน ดูไม่ธรรมดามาก โอ้ว้าว ข้างในมีทั้งชีสแล้วก็แฮมด้วย ใช่แล้ว อร่อยจังเลย ฉันชอบที่สุดเลยล่ะ เอาล่ะ มาต่อกันที่จานต่อไป มันดูแปลกๆนะ โอ้ ข้างในคือขนมหวานล่ะ โอ้ อร่อยจังเลย ฉันชอบมาก และจานสุดท้ายอะไรกันเนี่ย ของเวนส์เดย์แน่ๆ ดูน่าเกลียดจังเลยอะ โอ๊ย เผ็ดเผ็ดจังเลย ใครก็ได้ช่วยที ขอน้ำหน่อยค่ะ ดีนะไม่แซนด์วิชหวานใกล้ๆนะ โอ้ยข้ายังเชื่ออันนี้อร่อยที่สุดเลย เย้ ฉันชนะ